ไม่มีไฟเลนด้วยเนี่ย
แค่คำว่าปอเช่เท่านั้นล่ะ
ไอตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม เนี่ย
เฮ้ยพอรู้ว่าปอร์เช่เราไม่ยุ่งดีกว่า
พี่ดิวได้บอลพี่ดิวกลับมาที่พี่มดพี่มดให้มาที่พี่เฟิร์ส
ส่งให้ใครวะ
แกนั่งอยู่นู่นด้วยอ่ะต้องแกไปต้องไปถาม
พร
พี่โอ้ยโอ้ยเซฟไว้ได้ครับพี่แบงค์ พี่น็อตจะเป็นคนเตะมุมเข้ามา แล้วพี่น็อต โยนเข้ามาตรงนี้เฮ้ยเจ้าไปหาเฮ้ย โอ้
โยโลโยโล
โอ้โหแล้วถ่ายทันด้วยครับโอ้
เล่นทีมอื่นนี่เก่งจริงๆ
ที่ไทย แดนประดิษฐ์นี่อะไรนะ อันหลักคือที่พุทไทย เฮ้ยโอ้โห ยิงยังไง ทันครับทันได้เหลี่ยมพอดีพี่ เหลี่ยม <laughs> เหลี่ยมยิงทางซ้ายพอดีครับ ไปที่แล้วท่าน ไป พี่ดิวยิงโอ้ย โอ้โห
มองนาฬิกาแล้ว
อืม แกลืมตรงไหนอ่ะ มีซีรีส์อะไรน่าดูไหมพี่ Netflix แนะนำได้ไหมพี่ เฮ้ย
พี่นาสิ
ฮะ
พี่นาสิ
มาแล้วเหรอพี่อ่าโอเควันนี้จะกลับไปดูหน่อย วันนี้ผมดูไอ้นี่อยู่ไวกิ้ง อะไรวะวาวาฮารานเลย
เออพี่เต้บอกอะไรนะคนละร้อยตอนนั้นที่ Netflix อะไรแกที่แกได้มาจากไหนนะ แชร์ไง
โอ้
มันมี <coughs> มันได้สี่เครื่อง
เหรอ
อืม
ตอนนี้ยังได้อยู่ปะหรือต้องรอเดือนหน้า